โปเกมอนโอเมก้ารูบี้ พากย์ไทยจริงๆนะ ตอนที่ 56 ชนเผ่าโบราณ ยูกิคุง เราได้เศษอุกกาบาตมาแล้วล่ะ และฉันก็ได้เข้าใจหลายๆอย่าง อย่างที่สงสัยว่าอาจจะเกิดขึ้น ขอแนะนำให้รู้จักนะ ท่านผู้เฒ่าคนนี้คือลูกหลานของเผ่าดาวตกโบราณ
ใช่แล้วลูก ยายเป็นหนึ่งในเผ่าดาวตก หนึ่งในชนเผ่าโบราณ ที่สืบทอดความรู้เรื่องวิวัฒนาการเมกามาอย่างยาวนาน ด้วยตำนานอันยิ่งใหญ่ของท่านเรควาซ่า ผู้เป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง เมื่อนานมาแล้ว โอเอ็นประสบกับภัยพิบัติครั้งใหญ่หลายต่อหลายครั้ง ครั้งหนึ่ง การทำลายล้างมาจากอุกกาบาตขนาดมหึมา จากอวกาศอันห่างไกลตกสู่ดินแดนของเรา และอีกครั้ง การย้อนกลับร่างต้นกำเนิดของสุดยอดโปเกมอนโบราณของเราก็นำมาสู่การทำลายล้างเช่นกัน ครั้งนั้นท่านเรควาซ่าได้ช่วยพวกเราไว้จากโลกาวินาศ ผู้ดูแลตำนานที่ถูกเลือก ยืนอยู่ต่อหน้าก้อนหิน ที่ซึ่งส่องแสงสีรุ้ง ภาวนาความปรารถนาแด่ผู้ยิ่งใหญ่ และร่างกายของท่านเรควาซ่าก็เต็มไปด้วยแสงอันเจิดจ้า และกลายร่าง ในร่างใหม่นี้ ท่านเรควาซ่ามีพลังทำลายล้างมากกว่าครั้งไหนๆ เหนือกว่าสุดยอดโปเกมอนโบราณที่มีพลังร่างต้นกำเนิดด้วยซ้ำ
หินสีรุ้ง การภาวนาของผู้ดูแลตำนาน และเรควาซ่าที่ไม่เหมือนอย่างที่เคยเห็น เข้าใจแล้วครับ ดูเหมือนจะคล้ายกับกระบวนการวิวัฒนาการร่างเมกาที่พวกเรารู้จัก
ใช่แล้วลูก โปเกมอน มนุษย์ หินแห่งพลัง สายสัมพันธ์ผูกมัดเข้าไว้ด้วยกัน การเปลี่ยนร่างของโปเกมอนที่เกิดขึ้น คือผลของปรากฏการณ์ที่คนรุ่นหลังเรียกว่า วิวัฒนาการร่างเมกา
ถ้าอย่างนั้น การค้นพบกลไกของการวิวัฒนาการร่างเมกาคือผลจากการพบกันครั้งแรกระหว่างมนุษยชาติกับเรควาซ่าสินะครับ ผมมีคำถามสุดท้ายครับ ผู้ดูแลตำนานที่ผู้เฒ่าพูดถึง
ผู้ดูแลตำนาน คือผู้ที่สืบทอดความรู้และพลังในการอัญเชิญท่านแรคควาซ่ายามเมื่อภัยพิบัติมาเยือนโลก ผู้ดูแลตำนานในรุ่นปัจจุบัน คือฮิกานะจัง ภัยพิบัติที่ปรากฏบนดาวของเรา เคยเกิดขึ้นมาแล้ว2 ครั้ง ฮิกานะจังพยายามหลีกเลี่ยงมันในแบบของเรามาสักพักแล้ว เพื่อพาท่านแรคควาซ่ามายังโลกของเรา แกเลยเข้าร่วมกับบางองค์กร ที่มีเป้าหมายในการฟื้นคืนสุดยอดโปเกมอนโบราณ แกบอกพวกเขาถึงความลับที่จำเป็น เพื่อนำภัยพิบัติกลับมา และอัญเชิญมังกรผู้ยิ่งใหญ่ด้วยตนเอง และตอนนี้เหมือนว่าแกจะเดินทาง ตระเวนทั่วโลกเพื่อตามหาคีย์สโตน
เป็นความจริงสินะครับ อย่างที่ผมสงสัย ผู้หญิงที่ปรากฏตัวที่ศูนย์อวกาศคนนั้น เป็นหนึ่งในเผ่าดาวตกจริงด้วย แต่ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเธอจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการฟื้นคืนสุดยอดโปเกมอนโบราณ ด้วยความรู้ทั้งหมดเรื่องพลังที่พวกมันมี และความเข้าใจอย่างถ่องแท้ถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างเลวร้ายที่พวกมันจะทำกับโลกของเรา เธอคนนั้นยังจะทำให้มันเกิดขึ้นอีกเหรอ คิดหรือเปล่าว่าการกระทำของเธอจะทำให้ผู้คนและโปเกมอนมากมายต้องเสี่ยงชีวิตน่ะ เธอยอมรับเหรอ ที่จะสละชีวิตมากมายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพื่อปกป้องโลกจากดาวเคราะห์น้อยที่พุ่งเข้ามา
โลกปกครองด้วยความสมดุล ถึงเวลาที่ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยอีกครั้งแล้ว ในขณะที่คนของเราเอาชนะภัยพิบัติมากมายในอดีต ก็ย่อมมีการเสียสละอย่างมากมายมหาศาลอยู่เสมอ แต่เราก็ยังคงดิ้นรนเพื่อรักษาความสงบสุขต่อไปให้นานหลายหลายปี เท่าที่ทำได้ นี่คือวิธีที่เราปกป้องโลกนี้ โลกที่เราใช้ชีวิตตอนนี้ มนุษย์ โปเกมอน ธรรมชาติทั้งหลาย และใช่ กระทั่งพวกเธอ ยายไม่รู้หรอกนะว่าลูกวางแผนจะทำอะไร แต่ลูกเชื่อเหรอ ว่าลูกไม่ได้เสียสละอะไรเลยเพื่อการปกป้องของลูก ฮิกานะจังจะทำตามความเชื่อมั่นของแกไปจนสุดทาง แม้จะรู้ว่าจำเป็นต้องมีการเสียสละก็ตาม แม้จะรู้ว่าดาบแห่งการเสียสละจะเล็งไปที่หัวใจของแกก็ตาม
อย่างนั้นเหรอครับ ผมเข้าใจแล้ว ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งนะครับ อะไรกันเนี่ย ความรู้สึกหวาดหวั่นที่คลุมเครือนี้ แถมสัญชาตญาณของฉันดันแม่นด้วยนี่สิ ฉันไปคานาซูมิซิตี้ก่อนนะ ต้องกลับไปที่บริษัทเดวอนก่อน
พ่อหนุ่มหล่อผมสีเงิน บอกว่าจะกลับไปคานาซูมิซิตี้
ถนนหมายเลข114คานาซูมิซิตี้
เอาวะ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  ว้า โอ้ย โอ้เธอคือเทรนเนอร์มหัศจรรย์ที่เคยช่วยฉันนี่ โอ้ไอ้แว่น เธอต้องช่วยฉันนะ ขอร้องละโว้เธอมันเทรนเนอร์เด็กที่ฉันเคยเจอมาก่อนนี่ มาขวางทางกันอีกแล้ว แล้วก็แพ้อีกครั้ง เฮ้ย นี่ฉันมีชะตาให้ต้องแพ้เธอตลอดไปเลยหรือไง
มีอะไรเหรอพวก เฮ้ย เธออีกแล้วเหรอ ก็ได้ ถึงจะรู้ว่าชนะเธอไม่ได้ก็เหอะ แต่ฉันก็จะท้าดวลเพื่อท่านคาการิ ถึงจะรู้ว่าชนะไม่ได้ แต่ก็ยังผิดหวังอยู่ดี ดูเหมือนจะต้องถอยทัพละ เป็นหนทางเดียวที่จะรักษาชีวิตของฉันเพื่อท่านคาการิ หิวจังเลย งั้นฉันกลับ งั้น ท้องฉันพร้อม battle ละ เพราะมันร้องแล้ว หิวเหลือเกิน แพ้แล้ว อย่างที่คิดเลย แวะหาอะไรกินระหว่างทางกลับแล้วกัน
ขอบใจนะ เธอช่วยฉันอีกครั้งแล้ว เพื่อเป็นการขอบคุณ ฉันขอมอบเกรดบอลอีกลูกไม่ใช่เวลามาทำแบบนั้นซะหน่อย เราเกิดเรื่องใหญ่แล้ว แก๊งแมกมาขโมยอุปกรณ์ควบคุมสายเชื่อมต่อ ที่บริษัทของเรากำลังพัฒนาไป เป็นเครื่องมือพิเศษที่เรียกว่า เครื่องเปลี่ยนมิติ คนที่ขโมยไปเป็นสาวน่ารักตัวเล็ก และเธอมีแววตารังเกียจด้วย ฉันทำไงดี เธอทำไงดี ฉันทำไงดี พวกนั้นจะต้องมุ่งหน้าไปศูนย์อวกาศโทคุซาเนะ ไดโกะซังเองก็ไปศูนย์อวกาศเหมือนกัน แต่ฉันกังวลจัง
โทคุสเนะซิตี้ เริ่มภารกิจ
เรายังชอบที่จะมาเจอกับพวกคนแปลกๆอย่างพวกเขา เราเจอกับฝาแฝดห้าเป็นครั้งแรกเลย โชคดีจัง ว้าว เราต้องพูดบางอย่างที่พูดได้เฉพาะเวลานี้เท่านั้น เอ้ย คนแปลกๆ น่ากลัวจัง ในเวลาแบบนี้ พี่สาวของดิฉันไม่หวั่นไหวเลยสักนิด ดิฉันล้มเหลวในฐานะมืออาชีพแล้วค่ะ
อะอะไรกัน นักเลงพวกนี้ ฉันตกตะลึงมากจนขยับตัวไม่ได้เลย
ทำไมกัน ได้ยินมาจากบัสนะว่าแก๊งนั้นกลับตัวกลับใจแล้วนี่
อันธพาลพวกนั้น ต้องการจรวดของพวกเรางั้นเหรอ ฉันอยากปกป้องจรวดนะ แต่ฉันก็อยากปกป้องตัวเองเหมือนกัน <laughs> ในที่สุดเราก็เจอกันอีก
เป็นเวลา3มันนานขนาดไหนแล้วนะ
เจ้าโง่ มันไม่สำคัญหรอก เตรียมตัวให้ดี เราจะไม่ยอมให้เธอเรียกพวกเราว่าแค่แฝดห้าหรอก อ้อไม่
เรา
แพ้อีกแล้ว รู้แล้วแหละว่าเราจะแพ้ ฉันอยากชนะแบบโฮเอเลนเจอร์อะ
แปลกจัง แผนการข่มขู่5 รอบในทีเดียว น่าจะทนคงกระพันสิ นี่เธอโกงเปล่า ไม่ไหวเลย เป็นถึงแชมป์ยังโกงกันอยู่อีก
เจ้าโง่ เธอนี่เก่งเอาเรื่องนี่
แย่แย่แย่
หยุดบ่นดิ
เด็กสมัยนี้ใช้ไม่ได้
ท่านคาการิอยู่ชั้น2ถึงจะน่าสมเพช แต่พวกเราหยุดเธอไม่ได้ ได้โปรดช่วยเธอด้วย
ดิฉันไม่มีทางปล่อยให้ไวไลขึ้นไปชั้นบน แต่ดิฉันตัวแข็งจนขยับไม่ได้เลยค่ะ
มาได้จังหวะพอดีเสมอเลยนะยูกิคุง แก๊งแมกมา พวกเธอตั้งใจจะทำอะไรกับเครื่องมือนั่นกัน รู้ไหมว่านั่นน่ะ เป็นความหวังสุดท้ายที่เราจะช่วยโลกนี้เอาไว้ได้นะ
ความหวังสุดท้ายเหรอ <laughs> แก๊งของฉัน แก๊งที่ฉันฝากความหวังทั้งหมดไว้ ท่านมัตสึบุสะ ได้พังไปแล้ว ท่านพังไปแล้ว ท่านพังเพราะเด็กเหลือขอนี่
สะดวกจังเลยนะ ที่เอาแต่โทษคนอื่นทุกเรื่องน่ะ
เฮ้ยหุบปาก พอแล้ว ฉันพอกับโลกนี้แล้ว อาฮ่า รู้แล้ว ข้างในจรวดคือพลังงานแบบเดียวไม่สิ มากกว่าพลังงานชีวิตโปเกมอน ที่เป็นขุมพลังของสุดยอดอาวุธในสงครามเมื่อ 3,000 ปีก่อนเสียอีก
นี่เธอ
อ่ะฮะฮะ ฉันคิดว่าเราอยู่ในผลกระทบที่ใหญ่โตเกินกว่าการระเบิดครั้งใหญ่ที่ยุติสงครามครั้งนั้น ฉันไม่รู้เรื่องอุกกาบาตอะไรนั่นหรอกและฉันไม่สนมันด้วย ทีนี้ ด้วยมือของฉัน ฉันจะทำให้จรวดนี่ระเบิด และนำจุดจบมาสู่โลกใบนี้ ฉันจะ แก้ไข โปรเจกต์อาซูด แน่นอน ฉันก็จะทำลายเครื่องเปลี่ยนมิติที่ควรจะใช้วาร์ปดาวเคราะห์น้อยไปที่อื่นเหมือนกัน
ยูกิคุง ยายโง่นี่ ยายคนโง่อย่างเหลือเชื่อนี่ ตั้งใจจะทำจริงๆ ถ้าเราไม่หยุดเธอเดี๋ยวนี้ โลกทั้งใบของเราได้ตกอยู่ในหายนะแน่ พร้อมที่จะ battle หรือยัง พร้อมครับ เยี่ยมมาก
อย่ามาขวางทางฉัน บาฮูด้าออกมา
ไรน่าฉันเลือกนาย โมมันเดอร์ลุยกันเลย
เอมูโรฉันเลือกนาย
วิวัฒนาการ ร่างเมกา
โบมันเดอร์ Dragon Claw ใส่เมกาบาคูด้า แอมูโด ปีกเหล็กกล้าใส่ไกรนา
ไกรน่าใช้ท่ากัดขย้ำใส่โบมันเดอร์
เมกาบาคูด้าระเบิดปะทุ
โบมันเดอร์ Dragon Claw ใส่เมกาบาคูด้า เอมูโด มากิบิชิ
ไกรน่ากัดขย้ำใส่แอมูโด
อามาโด ฉันเลือกนาย
โบมันเดอร์ Dragon Claw มาตาโดกัส ฉันเลือกนาย
โบมันเดอร์ ใช้ท่าโขกหัวเต็มพิกัด
มาตาโดกัส ใช้ท่าลากไปด้วย
อามันโด กรงเล็บทำลายล้าง โบมันเดอร์ Dragon Claw
เฮ็ดเกือบไป
โคตรเก่งเลย เหมือนทุกที
ขอบคุณที่รับชมครับ หากชื่นชอบ โปรดกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดตอนใหม่ๆ และโปรดติดตาม ตอนต่อไปด้วยนะครับ